ยายในเด้อมาให้กำลังใจยายในเด้อค่ะ ตากแดดน้ำเด้อนี่ FC ตากแดดเด้นี่ โอ้ย FC ตากแดดเด้นี่ เบิ่งเหงื่อยายแน่ ลูกชาวนา100% 1000%เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดมา ยายไม่ได้ทำมา40 ปีแล้วนะคะเพิ่งมาทำอีกนะคะ40 กว่าปีน่ะ42 ปีได้ หรือ43 ปีประมาณนั้นแหละเพิ่งมาทำอีก
สำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะฝากผลิตภัณฑ์ของ ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะทีพีสกินทีพีคอฟฟี่สีประคอนพัดเดต้าฟูแคนเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะหนึ่งตัวนะคะ350 บาทเท่านั้นนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
นี่ก็เลยได้จ่ายแล้วค่อย
แล้วเขาก็เก็บแค่200บาท แล้วก็ไม่ได้จ่ายแล้ว
ได้ยินแล้วว่าได้นั่นแหละ
ไปเบิดมือเลยบอก
ถ้าเกี่ยวเขาไล่เบิดมือโลด
โอ้เหรอ
ค่อยฝันบอกว่ายังไง
ว่าถามไปที่ว่า
ได้ยินแล้วเว่าอยู่แล้วล่ะ
ผู้ใดเบา
ป้าแตน ยังแมนบ่แมนหรอกวะ บ่ได้ยินแว่วๆนะ ยัดบ่ลูก
ส่วนมากเป็นเกี่ยวของจะลงเกี่ยว อันนี้มันเป็นแต่อะไรนะ วัฒนธรรมไทยเนาะ
มาตั้งแต่
แบบโบราณ
ญาติตายายเรา
ใช่ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่น
ตั้งแต่สมัยบ่มีเกี่ยวขายเลย
โอ้ย สมัยแต่ก่อนไม่มี ไม่มีรางข้าว ไม่มีข้าวเขียว ต้องเอาขี้โคลนทาราง เราเอาข้าวไปวางแล้วก็
เก็บเอา
หนาวๆ ก็ทำกองฟางนะคะ อ้าว แบตหมดเหรอ โอ้ย ร้อนเด้ FC เอ้ย ร้อนมากนะคะ ตอนนี้นะคะ ร้อนจัดเลยนะคะ ผู้ใดสงสารยายก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายหน่อยเด้อ คือฮ้อนคักแท้น้อยแม่ข่อยเอ้ย FC ก็ฮ้อนเนาะ เอาเข้าบันไดเนาะ FC จังสิบ่ฮ้อน
ตรงนี้คือข้าวอยู่
พ่อ เอาเข้าบันไดจังสิเข้าได้นี่ FC ฮ้อนแดด
จะไปอยู่ฮ่มพุ้น
บ่ บ่ ข่อยสิเอาไว้นี่แหละ นี่ นี่ เอาไว้นี่ เอาไว้นี่
ง่าย
ฮะ นี่เด้พ่อ พอดีเลย อยู่นั่นแหละ อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ แขวทั้งเทิงนั่นแหละพ่อ เฮา
เอามาลุยซะ
มา มา เฮาอยู่ซื่อๆ เฮาอยู่นำกันตรงนี้แหละ FC สิได้ฮ่มแน่น้อยๆ เด้อ
คือไปคือโดดข้าม
เพราะว่ามื้อนี้ FC ฮ้อนแฮงเด้อ ยายฮู้ ยายก็เหงื่อไหลไคลย้อยก็ซ่างมันเนาะ เป็นหน้าที่นะคะ